ไทยสร้างไทยเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นพรรคการเมืองสุดท้ายที่จะทำนะคะเป็นภารกิจในการสร้างองค์กรสุดท้าย แล้วก็วันนี้เนี่ยที่ทำงานการเมืองมาครบ ยี่สิบเก้า ปีเต็มนะคะเริ่มตั้งแต่พฤษภาสามห้านะคะก็เป็นงานแรกเลยที่เลือกตั้งมาปั๊บเข้าสภาน้อยกว่าอยู่บนถนนเนี่ยก็ตั้งแต่ร่วมตั้งแต่พฤษภาสามห้ามาเป็นต้นไป
อืม อืม
แล้วก็เราก็อยู่ฝั่งประชาธิปไตย
อืม
เราก็เป็นคนที่อยากที่จะเห็นการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยมันเดินหน้าไปได้
ค่ะ
ตอนนี้พอต้องเอ่อมาทำพรรคการเมืองเองเนี่ยก็ตั้งใจค่ะว่าจะเป็นงานการสร้างพรรคการเมืองเป็นงานชิ้นสุดท้ายว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็ประกอบกับเราคงเห็นละว่าภาวะที่การเมืองมันไม่ดี
อืม อืม
การเมืองมันเข้ามาทำร้ายประชาชนหรือเรียกว่าเรามาอยู่ใน ecosystem ที่มันจะเก่งแค่ไหนจะแกร่งแค่ไหนนะจะอึดแค่ไหนถ้าอยู่ใน
ค่ะ
ecosystem แบบนี้มันก็จะไปไม่รอดนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะมีจุดหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันต้องมีพรรคการเมืองหรือมีพรรคการเมืองคือเครื่องมือการทำงานให้กับประชาชน
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีพรรคการเมืองที่สามารถที่จะเอ่อเป็นเครื่องมือที่ดีให้กับประชาชนก็คือหนึ่งจุดยืนก็แน่นอนค่ะตั้งแต่วันแรกที่ทำงานการเมืองถึงวันนี้ ยี่สิบเก้า ปีเต็มจะเข้า สามสิบ ปีเนี่ยเราอยู่ในฝั่งประชาธิปไตยแล้วก็ใฝ่ฝันว่าประชาธิปไตยมันจะเบ่งบานต่อเนื่องโดยไม่มีเผด็จการเนี่ยการรัฐประหารเนี่ยมาคอยขัดจังหวะการพัฒนาประชาธิปไตยวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำไมการมาสร้างไทยสร้างไทยเนี่ยอุดมการณ์แบบไหนแน่นอนเราต้องยืนอยู่บนหลักของประชาธิปไตยสองเราต้องรู้ตัวว่าวันนี้การเมืองมันถูก
อืม ค่ะ อืม
disrupt แล้วเราจริงๆแล้วถูก
ค่ะ
disrupt มาก่อนโควิดแต่เมื่อโควิดมาถึงเนี่ยยิ่งเห็นชัดว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องพาประชาชนออกจาก
อืม
ecosystem แบบนี้นะคะดังนั้นสิ่งที่ตั้งใจก็คือบอกแล้วว่าพรรคไทยสร้างไทยจะเป็น masterpiece ชิ้นสุดท้ายในการทำงานนะคะก็จะทำตัวเนี่ยนะคะในรุ่นเรียกว่ารุ่นใหญ่แล้วกันนะคะที่มีประสบการณ์ทางการเมือง
ค่ะ